แม่สอนแต่ก็บ่ไปให้หมดนี่แม่ก็ประกาศเป็นเป้งนี่นะ
อีแม่ก็เกี่ยวข้าวเซย สบายดีท่านผู้ชม
บ่าวดาวก็ได้ปลาเค็งใหญ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กะปิ ความดื้อมันนะ บักโนน
หลวงลุงมันดอก เอ้า ยังไป เอ้า หลวงลุงส่งมาเพราะว่าเอาตีนล่อใส่ตีน เอ้ย เอาข้าวล่อใส่ตีน เพราะว่ากัดกิน อาหารที่มีโปรตีน ว่าซั่นหลวงลุงว่า ลาบเป็ดเอาออกมา สิมาเว้าเรื่องสิเปิดฮ้านให้พี่น้องได้ฟังกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่ๆ ทุกคนที่
มึงสิไปเพลใช่บ่
เตรียมจะซัพพอร์ตเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
บ่แล้วมันสิไปเพลใช่บ่
กะตามที่เฮาเว้าหั้นแหละ
เจ้าสิไปเพลนั่นแหละบ่
เฮากะสิค่อยๆ เฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิไป
เนาะ
สิไปหรือมันสิไป
งบเฮาก็มีบ่ได้หลวงได้หลาย ก็พอได้สร้างขึ้นมาหั้นแหละ แต่ว่า
มันสิไปแม่นบ่
แต่ว่างบที่สิซื้อของนั่น
แบบให้เรื่องมาโม่แล้ว
งบที่สิซื้อของเข้าฮ้านนั่นก็คือสิทยอยหั้นแหละพี่น้อง เนาะ ก็สิทยอยทยอยซื้อเข้าหั้นแหละ เบิ่งๆ ซะก่อน จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้อง รอเบิ่งรอชมเนาะว่าสิเป็นจั่งใด เอ้า มันคือมืดแท้สู รอเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ รอเบิ่งนะ ไปนำกัน เฮ็ดน้อยๆ ก่อน
ต้มหอยแล้วเหรอ
โอ้ เริ่มจากเฮ็ดน้อยๆ ขึ้นไปก่อน มากินข้าวเช้านำกันท่านผู้ชม จักมีหยังแหละ ถ้าเบิ่งก่อน พายุเข้าสองมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพราะว่า
แดดเนาะ
เปรี้ยงออกมาจากสวายได้
ปานเฮาบ่คนเขาคนหน้าเพราะว่าแดดเนาะ เป็นแบบค่ะ
ข้าวตะคน
เอ้า เนี่ยมันมาแฮงเลย
ไปตากมาแล้ว ออกตากในลาน ตากผ่อนมัน
แกงหน่อไม้เลยบ่
น้ำไว้น้ำ
เนี่ย
ลาบเป็ดอีสาครต้มเป็ดอีสาคร ต้มหมักโม่น้อยอีเจซ้ายแดกเอาอีเจซ้ายแดกอันหยังก็อามันสะบอกเอามา
ลงมาดู บายบาย
แล้วก็ ต้มหมักหอย มากินข้าวด้วยกันทุกคน เออน้ำมาอีแค่นะ
น้องสลายกับข้าวให้กินได้พี่น้องเอ้ยเป็นไงนะ
ต้มแต่หอย
มันต้มแต่หอยหั่นแหละอย่าไปวาง
สัมพ่อมันจังแดดออก
ไปดิพี่เด้อ โอ้ยผู้ใดอยากก็อยากดอก
จะสิเขาทางใด โอ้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  โอ้ยกินเป็ดสิบ่เกาขึ้นอีกบ่นี่ฮะ
อ้าว
สบายดีพี่น้อง
หูเอาบ่
ใช้ของเทนนะ
บ่ได้ขัวได้มีแต่หนึ่งหั่นแหล้ว
ของเทนเด้
คือบ่ได้ใส่หยัง
หนึ่งกิโล
สลอกขัวใหม่ห้องหนึ่งหนึ่งคืนห้องหนึ่งเสือไปไทย
กระเทยกับมาลุยเต็มที่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตู้เย็นกับมีให้บอลสิใส่ดอก
ยามมี
โอ้
ยามบ่มีเด้
ของคือ
บ่ได้ให้บอก พอเคนมาปีมากิน
ต่อไปกา
อือหือ
ต่อไปก็สิได้อัน
ต้มมาได้หอยนะ โอ้ย
มาแล้ว
ไปสลับซอง
ต่อไปก็สิได้ซื้อของนะมาเข้าอันตู้ไว้ขายบาดนี้
อืม
มันหลายเกิน ปกตินะเวลาไปตลาดเขาเจ้าก็สิถามนำแม่ค้านะเจ้าซื้อไปขายบ่ ซื้อหลายโพดโพ
หลายเกิน
อืม มันยิ้มเปื่อยๆกันพวกนี้อย่างตลาดนะ ไม่ค่ะ
แค่มันกินกับหยังฮะ แจ่วมะนาวบ่ คันอ้อมนั่นสิแซ่บ
เฮ้ยเขาเป็นชายคืออ้วนเนาะ
ไม่เกี่ยว
อ้วนหั่นแหละ
หืม
ตลาดปากซองนะมีตัวอ้วน
อืม คลอง
เหนื่อยแล้วเหรอฮะเขาเป็นชายแล้วไม่ใช่
โอ้ยหอยมันบ่เข้าพรรษาแหละซุมื้อนี้นั่น
นี่ตัวใส่เกม
หอยมันออกพรรษา
บ่ยามนะผัดจ่อยและยามแรงนะ
สาครสรุปแล้วเนื้อมันนะเขาอันลาบเพิ่นเนาะ
ต้มยำเป็ดบอกโอ้ยใส่โอ้ยซีอีก
ตัวใส่ซา
แม่นบอก
ลูกปู แกงน้ำมันกับใส่ซ่าและซุปนี่นะ อีขี้มันคักแน่ กูเมาซ่ากูจะสตายตอนน่ะ ให้แม่น้องเทนขายเลยกับข้าวนะเพิ่นว่าเพิ่นแนะนำมา ก๋วยเตี๋ยว
บ่เกี่ยวคือว่าของละ
บาร์บอยนะเก่งอยู่แล้วไม่ต้องปรึกษาใครหรอก แม่น สิบ่ปรึกษาไผแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า สิเว้าให้ฟัง คันปรึกษาคัน ถ้าปรึกษา แล้วเพราะว่าเอาเรื่องเราน่ะไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง แล้วเขายังรู้อยู่บ่อันเรื่องของเรานะ มันควรไปเล่าบ่ เขาบ่ได้อยากรู้ก็ไปเล่าสิว่าแนวใดซั้นนะ ปรึกษาไปปรึกษามาอยากให้เราใช้แต่ของแพงๆอยากให้เงินเราเบิด อิจฉา สิว่าแนวใดซะ กูสิชี้นิ้วสั่งงานเอง โพด
เอา
เอานมไปห้องย่ามากินข้าวปะ
ไปเลยบอก
<coughs> จะว่าไว้ใจไผก็บ่ได้นะซุมื้อนี้นะ เรื่องของเราก็ไปเล่าสู่เขาฟัง จักเขาอยากรับรู้หรือบ่ ที่จริงเขาบ่ได้อยากรับรู้ซ้ำ เอาไปเล่า
พอดีจุ๊บมันหอย
มาค่ะ
มาค่ะ
อีนมโอ้ย
อ่ะ
เก็บเอาเพื่อนเนี่ยมาส่ง
FC เพิ่นบอกว่า ให้แม่น้องเทนกับสาวเอื้อยขายก็โอเคแล้ว แม่น้องเทนน่ะน่าจะโออยู่นะแต่ว่าสาวเอื้อยเนี่ย
ทำไมลึก โอ้ย แล้วก็ไอคือว่า
สาวเอื้อยนี่กูไม่อยากเอ่ยกับมัน เดี๋ยวมันสิลืมใส่ผงนัว
เรื่องข้อด่าเรื่อง
ปีสิมานะสิใส่ข้าวเจ้าเด้อหน้านะ ใส่ข้าวเจ้า
ฟังก็เล่าว่าให้กระสอบหนึ่งเรียกเขาเจ้า
ไม่ใช่จ่าบอก
ไปเห็นแมว ไปเห็นแมว
ข้าวเจ้าดอนะของมันน่ะ
ว่ะ เอาดอยแล้วใส่
แค่มันสิอันนั้นหรือบ่
มันงามอีแม่วะ
โอเคนะ
ก็จะเหวียแล้วมันแข็งกับพัดเอา โอ้มีแต่เมนูมีแต่เมนูสุดแซ่บว่ะ โอ้ไปในกิโลนี่เออ
บ่าวบอย มันสิรอดบ่บ่าวบอยว่าซั่น มันขายของน่ะ
มาลง
มายกนั่ง หนูมาปั้นกล้องให้หน่อยเด้อ
ครับ
หนู
อืม
มาค่ะ
เชิญกู
คนที่มา บริหารงานกับเส้นเอ็นตึงเหรอ
คุณย่ามันกำลังเข้าสิงอยู่ตอนนี้ยังไม่หาย คุณปู่คุณย่าก็
แข็งไปหมดอ่ะแขนขาน่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปู่คุณย่ากำลังเข้าสิงร่างอยู่
ปลาลงก่อนเลย
ลูกไม่กินข้าวเหรอ
สิขายของนะมันสิรอดบ่บ่บอย บ่แม่นเจ้าสิแจกฟรีแจกฟรีติว่าซั่น
แต่เดี๋ยว
อ้อ เคยคิดอยู่นะ
ไม่นะ
มามามา
ใจดีมันเยอะแล้ว
เคยคิดอยู่ว่า สักวันหนึ่งนะ เวลาไปซื้อฮะของเขานะซื้ออะไรแพงๆอะนะร้านอื่นนะ เออเวลาเราไปซื้อของ ตามห้างเขาน่ะ แต่เขาขายแพง
ลาบเป็ด เจไม่กินข้าวเหรอ
แต่สมุนจะไปไหน
ฮะ
เราคิดนะ เราซื้อของกำลังแพงทำเปิดร้านมาได้ขายไม่ถูกเลย
อืม
อย่างจริงเราคิดเราซื้อของเขามันแพงเกินไปเงี้ย
คือของเขามันแพง
เราจะเปิดร้านแล้วขายถูกแล้วไม่อยากเนี่ย
บางคนเขาก็อยากกินกำไรหลายเด้ มึง
นั่นแหละเจ้าก็มีของ ตัวเองเนี่ย
ยังมีเป็นของตัวเองกูสิขายถือๆพ่อแจกกูก็สิแจกไปโลด
นั่นแหละ
อืม
ต้มไก่ไก่ต้มไก่
มีแต่ลูกหลานมีแต่ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ย มาหุ่มอยู่แต่ละมื้อ
ช้อนนี่บวก มือหนึ่ง
อืม
อ้วนอยู่ได้หัวเนี่ยเนาะ
มันแบบ ก็มาเริ่มเข้านะขนาดตัวน้อยบ่าวมันอ้วนเลย
พอดีจุ๊บใส่ข้าวเบื่อ
ว่าถ้าไปงมอยู่ชวนเลย
ว่ามันตัวใหญ่ข้างล่างอ่ะ
พอดีอ้อม อ้อมสปาอีเลิศ
ข้างล่างมันมีแต่ตัวใหญ่
แก้วมันไม่ได้ใส่แป้งนัวบะ
งมก่อน
เจโนจังมันลายวะ
มันมาใส่น้ำปลาแดกดิ
น้ำปลา
เลือด ใส่ซ่ามึงดู
อ๋อ
ต้มเป็ดอ่ะ
เริ่ม
แก้ปวดขาไง
ไปละ
ของน้องแคทหรือเปล่า
หน้าหนูจะไม่ดำเข้าใช่ไหม
บะหมี่เอามา
น้องใคร อ๋อ
ลุงมึงจะไปหวังกินต้มเป็ดเจ๊ดำบ่ลุง
อ๋อก็
อือหือ
พ่อไก่น้อยบอกว่าเดี๋ยวจะต้มให้กินบอกไง
มึงก็พูดไปลุง
พ่อไก่น้อยว่าเดี๋ยวจะต้มใส่โออิชิให้กิน
มันบอกว่าเป็ดมันผอม
อียังใบอียังอะไร
น้องเที่ยว
ไม่ใช่
มันมะขามเลยเนาะ
ใบผักหวาน
ผักหวานบ่หวานปลาบ่
ผักหวานปะ
มาบ้านมาได้นะอีร้อยบ่ได้ไป
ไม่ได้หวานอย่าง
หาสิพัน หนึ่งหัว ทั้งหมดไปได้พอเนี่ย
ถ้าเกิดตามหาอินเลิฟ
ตามหน้าตรงไหนนอกเนาะ เรา บ้านแค่นี้กับ เด็ก
ถ้ากูไปตามนะ
อ้อมด้วย
ทงแรกแล้วกูเห็นแล้วแหละ มาเกี่ยวเขารับจ้าง แล้วเอาเขามากิน
กูยังบอกว่าตรงกันข้ามกับนายอีแม่ซ้อนหัวง่วงอีแม่ซ้อนน่ะ มึงหูใจคำว่าตรงกันข้ามเยอะ
อันนั้นแหละเลย
ทางโค้งนี้
ถ้าไปแล้วก็มันจะอยู่ซ้าย
โอ้ย
ทำไม่รู้จัก
มือไงโค้งอ่ะ
น่ะ
สมองมึงน่ะหัดใช้งานบ้าง
ไม่ใช่แถบเดียวกันนะตรงกันข้าม ไม่ใช่แถวเดียวกัน
ถ้าบ้านก็บ้านอยู่นู่นข้างบน
อืม
บ้านผมบุตรเด้
ค่ะ
ที่เราเชียร์ปีนั่นน่ะ
มันเกี่ยวอยู่หั่นแหละเดี๋ยวนี้นั่น เด้งๆเข้าไปโลด มันถงหน้านั่น อันบ่อันยายอินบ้านนะบ่อที่มาเกี่ยวข่าวแถวนี้น่ะไปเกี่ยวอยู่ใส่แบบนี้นี่
อืม
มาเกี่ยวเขารับจ้างจนแหละเพิ่นได้จะใส่มือว่ะเอาเขา
ถ่ายคลิปไป เป็นพี่น้องกันบ่อะ
อืม
อ่า แม่นพี่น้องยังไงอีเลิฟมันคนเมืองส้น
เราไปเห็นหน้าเขาเอามาเลยมาเกี่ยวเขา
แล้วบักกี้หน่อยด้วยสะไปใส่
ในบ้านครับ
ลูกมาหาได
นอนอยู่เนี่ย
ฮะ
นอนอยู่เฮือนหญ้า
เอออยู่เฮือนทางเทิงพี่ ว่าพื้นขายของกับพ่อแจกเฮาก็สิแจกหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คนถูกคนยากมาซื้อให้ได้สนะ
อืม
สงสารเขาเขาบ่มี ก็ต้องแจกสิ ฉันใจดีอยู่แล้ว
อืม
ปลาในหนองฉันก็มีฉันก็จะมา ขนขึ้นมาแจกให้เขา
อืม ยัง แข็งมาอย่าดูร้อย
ปลานิลย่างตัวละ100ปลาเผา
5 6 10 4 นิ้ว
อืม
ขึ้น
ที่ไหนเช้าเอื้อยย่างปลาเผา
เอาตัวน้อยกับตัวหาซิตัวใหญ่กับตัวละ 100
อืม ย่างเกลือแค่4 นิ้วอ่ะ
อ้าวอยู่สุรินทร์ตัวละ120นะคะ
อะไรถ้าฝ่ามือขนาดเนี้ย
ตลาดนัดนะคะ
เพราะว่าปลาเขาใหญ่เลยเด้
3-4 นิ้วตัวละ40 50 บาท
ตัวละ40 50 60
อืมแล้วแต่รุ่น
ตามไซส์นะคะมาดาม
ใช่
มีหยังก็สิขายเบิดนะ
แต่ว่า ปลาเผาเกลือนะไม่ใช่ปลาไหม้
ย่างเกลือป่ะ <laughs> ไม่นอกหยิบในไงบอกแต่เออชอบ
กูเราอยากเสือแล้วกันเสือสิขายของกูอยากมัน
<laughs> มาไม่นอกหยิบใน เหมือนข้าวหลามไงบอก <laughs> บาบัว สดลงไป
ไม่รู้ไม่กินข้าวอะนก
ไม่ใส่ถุงมือแล้วก็ไปไหนเมื่อกี้ ใช่กินแล้วบอก
กินอะไรเนี่ยกิน
ไปถึงน้อยกิน
ต้มไข่ ไข่ปรุง
อืม
เมนูไข่
อืม
ลูกชิ้นนึ่ง
อืม
น้ำจิ้มก็ทำเอาเองอร่อย
เทแป้งนัวลงไป
สูตร เอามะขามมัน มะขามซุปมาเห็ดไม่ให้น้ำจิ้ม ไม่รู้ไม่ใช่ อ้าวขามสุกนะ
อ๋อ
ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
น้ำจิ้มชิ้นนะใส่นี่น้ำจะดำสวยใส่แดง
ก็แม่น้องเทนนั่นแหละจะได้มาขายน่ะ
ๆน่ะ
มาดามบอกมาดามไว้ไง
ใส่มะเขือเทศใส่อันนี้นะ พวกมะเขือเทศแล้วก็นั่นใส่แล้วใส่มะขามเปียก
ไม่ใช่ว่าจะทำ
เปรี้ยวหวาน
น้ำจิ้มเห็นไหมตามตลาดนัดใส่จริง
อืม
นี่เราทำเองเหมือนเจ๊สามทำนะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นมันต้องเปรี้ยวๆแบบข้นๆใส่มะขามเปียก
คืนกำไรให้ลูกค้าไง
อืม ถ้าแซ่บก็
ปลาร้าสับก็จะมาจากสุรินทร์นะคะ
มา
สั่งมาขาย ใส่กระปุกเนาะ
อืม
ของก็จะเป็นเน้นเป็นของไทย จะเน้นเอาของไทยแล้วมาขายเพราะว่า มีแต่ลูกแต่หลานตัวเองกินเด้
อืม
กูได้อยากได้กินอันกูได้อยากกินอันกินของเวียดกับ ไปซื้ออาหารอื่นก็ได้
อืม
ดำ
อืม
ดำ
ตัวต้องเป็นผสมอันซ่าพี่น้องเอ้ย กุณาปู
แซ่บบ่
อยากเข้าเอามาให้ลาบในเด้อสักสองปั่นเด้อเข้า
อีกแล้วข้าวอีกแล้ว
เอามาให้ลาบแน่
อ้าวกับหอยนะ มันอ้วนจริงหรือเปล่ามันเริ่มเข้าเนี่ยนะเนาะ
ลาบเทาใส่ทั้งขี้มาเลยนะหอยอ่ะ
เออไม่ขมบ่
อุ้ย
ครับมันอ้วนเนาะตึ๊บเลย
ขมใบกระท่อมยังกินเลย ขมขี้หอยกูอ่ะ
พอแต่มันเข้าเริ่มเข้านะมันเริ่มไข่น้อยแล้ว เป็นลูกมันน้อยๆแล้วลูกใหญ่ก็ไม่ได้นะ มันจะกรึบกรับกรึบกรับ
คนเรามันเนี่ย
ดิน <coughs> พอพื้นดินกับบ่ฮู้ว่าสิถมจักโหลด
อืม
ตาบ่ถือ
โอ้ยแมงวัน
ติดต่อรถมาเลยสาวเอื้อย
น่าเห็นไหมครับ
รู้ว่ารถบรรณาจารย์มันบอก
ปู่มันนั่นแหละ
จะได้เลย
ไปติดต่อมาเองลูก ก็ต้องให้หมูไปติดต่อเสียหน้าหนาอีก
ข้างที่นั่นอ่ะ ตรงนี้
ลาบเป็ดพอดีแซ่บ อืม
ผัดกะเพราตามสั่งอ่ะลุงเทนให้เขาเยอะ ขาดทุนอีก
อืม
ดีผู้ดี
รีบ รีบรีบใส่ถ้วยน้อยเรานี่แหละก็ตวงตามใส่ถ้วยน้อยเอาอย่างเล็กอย่างนิดอย่างละชุบอย่างละชุบ
ก็เอา
ก็ใส่ถ้วยน้อยนี่แหละเราใส่อะ ถ้วยน้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้มอ่ะ วิธีเรา
ผัดกะเพราไข่ดาว50บ่
อืม
เราก็ต้องเบิ่งต้นทุนนั่นแหละ เรายังบ่ทันมีประสบการณ์เนาะ
ไข่ ไข่ก็ใบละ10 บาท ไข่ดาว ไข่ดาวไข่เจียว10 บาท
อืม
เรายังบ่ทันมีประสบการณ์ เราก็ต้องเบิ่งต้นทุนเราว่า ใส่ละปานใด
ใส่ละ